สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้จะไปที่ คังนัมค่ะ ไปกินน้องบอกว่าเป็นร้านหมูกระทะไทยนี่นะที่คังนัมร้านเป็นยังไงเพิ่งไปครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เจอน้องอีกแล้ววันนี้น้องจะมาที่หอแล้วก็เดี๋ยวจะไปรับน้องนะคะไปกันเลย ตอนนี้กำลังเดินทางไปหาหนิงนะคะ เดินย้อนกลับไปค่ะ เดินมาผิดทาง ถึงแล้วนะคะกำลังโทรหาหนิงอยู่ อยู่ไหนแล้วตอนนี้ ถึงหยอกแล้วเหรอ เจอน้องอีกแล้วเจอเมื่อไหร่พาแต่เรื่องอ้วนตลอดกินตลอดเลยนะคะนี่วันนี้ที่เกาหลีอากาศดีมากเลยนะคะ ไม่หนาวเท่าไหร่ ใส่แค่เสื้อกั๊กก็พอนะข้างนอกปิกนิกกันเยอะมากเนี่ยกลางแดดเล่นกีฬาอะไรเท่าที่นั่งบัสที่ผ่านมานะคะ ช่วงนี้อากาศเกาหลีกำลังแบบดีค่ะไม่หนาวมาก แต่ก็เดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้ก็จะเริ่มหิมะตกอีกแล้วนะคะ ชัดอยู่ เลี้ยวซ้ายไปก็น่าจะถึง นี่มีปูด้วย มีกุ้ง
กินเนื้อแบบไหนอ่ะ
ปลา เอาแบบมีเนื้อ
ขี้เกียจแกะอ่ะ
เออ เดี๋ยวแกะให้
เอาไปเยอะๆเลยงั้นอ่ะ
เอานี่ไหม กินไหม เอาตับด้วย
ไม่ค่อยจะโลภเท่าไหร่
ผ้าขี้ริ้ว ห่อทอง นิดหน่อยพอ อย่ากินเยอะ
ทำไม
เดี๋ยวมาตัด ว้า
กินคนเดียว เดือด ออโต้ไปเที่ยวไหน
เห็นแบบรีวิวหลายครั้งแล้ว อยากมา
น้ำจิ้มแซ่บอ่ะ อุ๊ยไม่อยากจะให้ดูเลยว่า ทำได้ทุเรศมันหน้าตาดูหน้าตาคนทำด้วย คนเราต้องมีครั้งแรก เอ้าจะได้กินไหมวันเนี้ยอย่าหาทำให้คนอื่นกินเนอะ อ่ะมันเป็นเคฟหรือมันเป็นอะไร ขอคำอธิบายนิดนึง เออ
เขาบอกว่าต้องรอแป้งกรอบก่อนค่อยใส่
<laughs> นี่อนาถามาก
พี่ว่าทำโตเกียวง่ายกว่า
เป็นเคฟที่แบบ โลกต้องจำเลย อันนี้เขาทำแบบใหม่ใส่ซอสก่อน <laughs> แล้วค่อยใส่หมูหยองลงไปตาม
เออนี่ไงมันได้อยู่เห็นไหมโอ้
โอ้
ได้อยู่ด้วยนี่
อันนี้คือหน้าตานะคะ
โอ้ร้อน
พับยังไงพับม้วนๆเหมือนโตเกียว
พับอย่างนี้ เขาพับกันยังไงวะอย่างนี้เออ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่
อ๋อ
ได้อยู่ด้วย
เคปมินิ เคปใช่ไหม
เคปแต่เป็นเครปมินิ
ใช่ไหมล่ะ
นี่ไงเครปมินิ คือจะไปกินกาแฟที่ไหนนะร้านหนิง search เมื่อกี้อันนี้ทางลงเมื่อกี้ทางขึ้นก็ประมาณนี้นะ ถ้านั่งบัสนี่เท่าไหร่นะ19 นาที ถ้าเดิน13แต่เดิน
รู้สึกว่าจะ 20
แต่เขาไม่ได้บอกว่า เดินแล้วเป็นเขา ร้านที่เราจะมากันนะคะคือร้านนี้สวยมากเลยนี่ เข้าไปกดเลย ร้านกาแฟชื่อร้านอะไร AB อะไรนี่แหละ เป็นคาราเมลชีสเค้กอันนี้เป็น วานิลาลาเต้ของหนิง แล้วก็ของยุ้ยเป็น คาราเมลมัคเคียโต้
ที่อยากได้ร้อนเพราะอะไรนิ้วหัวใจ ลดอาหารมาตั้งหลายมื้อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพื่ออะไร
เพื่อมากินมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยว โอ้ นี่6,000 6,500ทำไมร้อนแพงกว่า
ลายมันแพง
ที่จริงนิ้นต้องแพงกว่า
ลายแพง เขาทำลายด้วยไง
เหรอ ลาเต้อาร์ต เหรอ จริงปะเนี่ย
อันนี้แค่น้ำแข็งจี๊ดจี๊ดจี๊ดอย่างเงี้ย
เดินมาขึ้นเขามาแล้วก็ลงเขามาไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ขึ้นเขาลงเขามาอ๋อทะลุเป็นดงกินหมูกระทะตบด้วยของหวาน ตังที่รัก
ค่ากินค่าอะไรก็ไม่แพงนะ
ไม่แพง เราไม่ได้นั่งแท็กซี่นะเราอะ subway บัสมี ค่าแท็กซี่บางที ถ้ามาอย่างเงี้ย 4-5 หมื่นขามานะ50,000ขากลับอีก50,000แต่ก่อนแท็กซี่ตลอดขึ้นบัสไม่กล้าขึ้นตั้งแต่ขึ้นเป็นปุ๊บแท็กซี่ไม่ได้ตังค์เลย คืนนี้เราก็จะจบด้วยค่ำคืนที่ร้านกาแฟแห่งนี้นะคะ แล้วก็กลับบ้านกัน ที่สุดท้ายของวันนี้ บ๊ายบาย